สวัสดีครับ สวัสดีผู้ติดตาม ดูคลิปแล้วก็ผู้ที่ กดไลค์นะครับ วันนี้ผมมีสมเด็จวัดระฆัง พิมพ์ใหญ่นะครับ เป็นพิมพ์ใหญ่พระประธาน แล้วก็มี พิมพ์ทรงที่สวยงามนะครับ พิมพ์พระประธานองค์นี้นะครับ ช่างแกะก็จะเป็นช่างแกะคนเดียวกับที่ แกะพิมพ์เจดีย์นะครับ ลักษณะเอกลักษณ์ของพิมพ์ใหญ่อันนี้ก็จะเหมือนกับพิมพ์เจดีย์ที่ช่างแกะคนนี้เขาแกะนะครับ ก็จะมี เส้น ชายจีวร วิ่งไปที่ ซอกรักแร้ขวาแล้วก็ เป็นสังฆาติที่พาดลงมาถึงมือนะครับ ถึงหน้าท้องของ ทางด้านซ้ายนะครับ พาดลงมาถึงหน้าท้องนะครับ ลักษณะวงแขนแล้วก็ การนั่งนะครับ การนั่ง เป็นขวาทับซ้ายนะครับ ลักษณะแข้งซ้ายก็จะไม่เห็นปีน่องแล้วก็วางเท้าชัดเจน ช่างแกะเป็นช่างแกะคนเดียวกับพิมพ์เจดีย์ที่ มีลักษณะพิมพ์ทรงแบบนี้นะครับ ก็คือ ลักษณะพระพักตร์นะครับ ลักษณะพระพักตร์ ลักษณะการวางแขนจะเหมือนกันนะครับ นี่เป็นเอกลักษณ์ของช่างแกะคนนี้นะครับ พิมพ์นี้นะครับเป็นพิมพ์ใหญ่นะครับ เป็นพิมพ์ใหญ่ มีเส้นบังคับพิมพ์ทั้ง3ด้านนะครับ ที่เราเห็นนะครับ แล้วก็มีเส้นซุ้มสวยงาม มีเนื้อที่สวยงามนะครับ เดี๋ยวผมจะซูมให้ดูเนื้อชัดๆ เป็นพิมพ์ใหญ่ที่สวยงามนะครับ แล้วก็มี เนื้อที่สวยครบนะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูเนื้อใกล้ๆนะครับ มีความหนึบนุ่มสวยงาม แล้วก็ เด่นชัดนะครับ มวลสาร นะครับ ลักษณะของพิมพ์นี้นะครับ พระพักตร์จะเป็นแบบผลมะตูมนะครับ แล้วก็มีเส้น พระเกศนะครับ วิ่งจดเส้นซุ้มนะครับ เส้นซุ้มก็จะหนาอวบใหญ่ แล้วก็ เป็นเอกลักษณ์ของพิมพ์นี้เลยครับ พิมพ์นี้เส้นซุ้มก็จะอวบหนานะครับ เป็นแบบหวายผ่าซีกที่มีความสวยงาม นะครับ เนื้อพระก็แห้ง การแตกลายงานะครับ แตกลายงาก็แตกแบบ แตกกระจายทั้งองค์พระนะครับ ทางด้านหน้านะครับ แล้วก็บริเวณด้านข้างพระก็มีความสวยงามนะครับ ปรากฏมวลสารที่ชัดเจน ลักษณะนะครับของเส้นสังฆาตินะครับ สวยงามนะครับ สวยระดับแชมป์เลยครับองค์นี้ แล้วก็พระพักตร์ก็มี ลักษณะที่ ใหญ่โตนะครับ เพราะว่าพิมพ์นี้ช่างแกะเขาเป็นช่างแกะคนเดียวกับ พิมพ์เจดีย์ที่มีพระพักตร์กลมแบบผลมะตูมแบบเดียวกันนี้นะครับ แล้วก็การ เส้น ชายจีวรนะครับ ก็พาดอยู่บริเวณข้อศอกซ้ายชัดเจนนะครับ พิมพ์นี้กดได้ลึกชัดแล้วก็มีเสน่ห์อย่างยิ่งนะครับ ดูนะครับ ฐานแต่ละชั้นมีความลึกชัดสวยงาม เนื้อแห้งแกร่งแล้วก็ มวลสารครบสูตรจริงๆครับ เป็นพระที่ไม่ผ่านการใช้แล้วก็ มีวรรณะที่เป็น อมเหลืองนะครับ นะเส้น สายต่างๆหรือว่าเนื้อหาต่างๆนะครับดูนะครับการตัดขอบ แล้วก็เนื้อที่มีความเก่า นะครับ ปรากฏผ้าของแป้งโรยพิมพ์ก็ขาวบางๆบริเวณผิวนะครับ ดูลักษณะของเส้นชายจีวรนะครับ แล้วก็เส้นสังฆาติ แล้วก็ บริเวณจีวรที่วิ่งเข้าซอกรักแร้ขวานะครับ สวยงามจริงๆครับ สวยงามจริงๆ พิมพ์นี้นะครับ ผมก็เพิ่งเห็นพิมพ์ใหญ่ที่มีความสวยงามแบบนี้นะครับ เป็นพิมพ์ช่างแกะที่แกะได้ประณีต แล้วก็บรรจงมากๆ จะให้ดูด้านหลังนะครับ ด้านหลังเป็นแบบหลังเรียบนะครับ หลังเรียบ แล้วก็มวลสารก็อัดแน่นนะครับ มองดูลักษณะก็จะเหมือนเป็นคลื่นบ้างนะครับนะครับ พระมีความแห้งเก่านะครับ มวลสารนี่เป็นผึกนะครับ เป็นผึกหมดแล้ว แล้วก็ ดูนะครับ มวลสารนี่สวยจริงๆ แห้ง แล้วก็ มีความสวย มวลสารนี่อัดแน่นจริงๆครับ ครับ สวยงามมากๆ สวยจริงๆ เนื้อจัดองค์ครูเลยครับองค์นี้ ก็กล้องนะครับโฟกัสช้านะครับ เดี๋ยวผมให้ดูนะครับ เนื้อหานะครับ โอ้โห สวยงามจริงๆครับเพื่อนๆ สำหรับองค์นี้นะครับ เป็นเนื้อที่แห้งแล้วก็ มีการทิ้งร่องรอยของ รอยแตกรอยรูพุนปลายเข็มนะครับ เห็นนะครับ เป็นรูพุนปลายเข็มเป็นรูเล็กๆเล็กๆอยู่นะครับ แล้วก็รอยหนอดด้นปูไต่หรือว่ารอยแตกปีแตกด้านขอบเนี่ยนะครับ แล้วก็เม็ดมวลสารที่ชัดเจน ก็สวยงามนะครับ สวยงามมากๆ มวลสารนะครับ ผมจะโฟกัสให้ดูใกล้ๆ ครับ นี่ครับ มีการแตกลายงาแล้วก็ร่องรอยของ พิมพ์ทรงนะครับ โอ้โหดูที่พระพักตร์นะครับ พระพักตร์เป็นแบบผลมะตูมนะครับ เป็นแบบผลมะตูมแล้วก็เนื้อหาดูนะครับ มีความจัดจริงๆครับ เนื้อจัดจริงๆครับ แห้งสวย เส้นสังฆานะครับ ชัดขนาดนี้นะครับ แล้วก็ดูซอกรักแร้นะครับ ซอกรักแร้ มีมิตินะครับ ซอกรักแร้ไม่ได้ลึกลงไปถ้าทีเดียวทั้งหมดนะครับ ผมจะให้ดูมิติ ทางด้านนี้นะครับ มีการสโลปไล่ระดับลงไปนะครับ เห็นไหมครับ ซอกรักแร้ โอ้โห ลึกอย่างกระเหวอย่างกระถ้ำนะครับ มีความสวยงามนะครับ ดูนะครับ สวยขนาดนี้นะครับ ในหนังสือหนังหามีให้ดูไหมครับ ไม่มีหรอกครับ เพราะว่าพิมพ์นี้หายากครับ เซียนหรือว่าคนที่เขามีเขาเก็บเข้าลังหมดแล้วครับ นี่ครับ ดูเนื้อสวยจริงๆนะครับ สวยจัดจริงๆ นะครับ ดูนะครับ โอ้ การขัดสมาธิ การวางข้อศอกนะครับ เส้นชายจีวร แล้วก็ ฐานแต่ละชั้นนะครับ โอ้โห กดได้ลึก กดได้คมชัดสุดๆครับ เนี่ยครับ พระใครที่มีมิติลึกคมชัดอย่างนี้เป็นพระสมเด็จวัดระฆัง ระดับนี้ก็ต้องมี 30-40 ล้านแล้วครับ ถ้าเป็นของเซียน นะครับนะดูนะครับ โอ้โห เส้นทะลุซุ้มดูนะครับ ติ่งที่แหลมขึ้นไปนี่ โอ้โห อย่างก็ไม่เอกนะครับ อย่างก็ไม่เอก อย่างก็ไม่เอกเลย นะฮะ ติ่งเส้นซุ้มที่เป็นทะลุซุ้มไป แหลมคมเรียวอย่างก็ไม่เอกเลยครับ นะฮะ มองอย่างก็ไม่เอกเลย นะฮะ ดูนะ ความชัดนะฮะ <laughs> อย่างก็ไม่เอกจริงๆครับ โอ้โห สวยจริงๆนะครับ นี่ไม่ผ่านการใช้ไม่มีบุบสลายนะครับ อย่างนี้ก็ต้อง 100% ให้ไปเลยครับ อย่ามาตัด เปอร์เซ็นต์กับพระที่สวยอย่างนี้เลยครับ ไม่ผ่านการใช้เนื้อสมบูรณ์แห้ง พิมพ์ทรงชัดเจน ซอกแขนซ้าย ซอกแขนขวาลึกคมชัดมีมิติ แบบนี้ หาชมที่นี่ที่เดียวนะครับ ฝากกดติดตามกดไลค์นะครับ เป็นกำลังใจให้ผมมาทำคลิปให้รับชมอีกนะครับ ดูนะครับ นี่คือพระสมเด็จวัดระฆังที่สวยงามสวยสุดๆนะครับ อายุการสร้างไม่ต้องพูดถึงนะครับ พระแท้อยู่แล้วครับ ดูเนื้อนะครับ โอ้โห ดูเป็นไงครับ การแตกลายงาแตกอย่างสวยงามนะครับ เพราะว่าเนื้อเขาเป็นเนื้อที่ละเอียดนะครับ ผสมปูนเปลือกหอยก็ผสมน้อย ผสมผงว่านผงปัทมังผงอิทิเจต่างๆก็เยอะนะครับทำให้การเกาะกันของผึกแล้วก็แตกลายงาได้สวยงามจริงๆครับ ครับดูนะครับ โอ้โห สวยงามแบบนี้นะครับ กดไลค์ให้รัวๆนะครับ ผมก็จะมาทำคลิปให้ชมแบบนี้เรื่อยๆนะครับ ดูนะครับ เป็นพระที่มีความสวยงามนะครับ สวยงามมากๆครับ สวยงามสุดๆ ฝากกดติดตาม ฝากกดไลค์เป็นกำลังใจนะครับเพื่อนๆ ถูกใจก็กดถูกใจ ก็เป็นกำลังใจให้กันกับการทำคลิปนะครับ นี่คือพระสมเด็จวัดระฆังพิมพ์ใหญ่ สวยงามไหมครับ ขอบคุณที่รับชมนะครับ สวัสดีครับ